ถึงแล้วจ้าถึงแล้ว วัดป่าฝายพญานาค ฝายพญานาค ห้วยฝายพญานาค ห้วยฝายพญานาคครับ ออกเลี้ยวเข้าวัดนะครับ วัดป่าฝายพญานาค วัด เราจะพาไปชมนะครับ นี่คือเข้ามาภายในวัดป่าฝายพญานาค จุดหมายสถานที่นะครับ เราก็จะพาลง ครับ อ๋อก็มีหมามาเห่า ครับ อันนี้มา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  อันนี้มามามาจ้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 า ไม่เห่าหรอกลูกไม่เห่านี่ก็มีสวน หย่อม ที่ภายในวัดปลูกไว้เป็นต้น สวยงามนะครับ คงจะเป็นดาวเรือง เข้าไปชมนะครับ มาถึงภายในวัด ครับ มีหญ้านางนะครับโอ้โหเครือหญ้านาง สวยงามมากเลยนี่ก็เป็นดาวเรือง ครับ รถถึงสถานที่นะครับขอเดินนิดนึงไม่ให้รถผ่าน เข้าไปกราบนี่ครับ แล้วก็ปลูกไว้สวยงามครับดาวเรือง วังนาคินทร์มุจลินนาคานาคราช นะครับ ก็ถือว่าสวยงามนะครับ นี่คือสถานที่วัดป่าฝายพญานาคนะครับ ขึ้นอำเภอดอนมงนี่ครับ ทำไว้สวยงามมาก เป็นน้ำนะครับ วังนาคินทร์มุจลินท์นาคราชนาคาธิบดีศรีสุโธ ครับ ประตูที่จะผ่านก็ นี่ครับเป็นบันไดนะครับ บันไดข้ามห้วยข้ามฝายนะครับ ก็มีรูป ปั้นเป็นองค์พญานาคไว้นะครับ เป็นหินสามก้อนนะครับ ก็สวยงามมาก นะครับเป็นหิน เป็นฝายนะครับเนี่ย เป็นหินสามก้อนนะครับ สามก้อน เรียงก็ เหมือนกับสามก้อนเส้าแหละครับประมาณนั้นละมั้ง ครับจะพาขึ้นบันไดครับ แล้วกลางนี่ก็ปั้น เป็นพญานาคนะครับสวยงาม ครับเราก็จะเดินนะครับ เดินข้ามสะพาน ไปกราบไหว้ มีพระพุทธรูปนะครับ ข้ามฝายแล้วก็จะมีพุทธรูป นาคปก เป็นพระลานสวยงามมากครับ วัดป่าฝายพญานาค เป็นพระลานนะครับข้ามฝายข้ามห้วยมาออกจากวัดก็มาอีกมุมหนึ่ง ครับ มาไหว้มีพระพุทธรูปนาคปกนะครับ มีบันไดขึ้น1 2 3 4 5 6 7 8 9 9ขั้นนะครับ สวยงามมากครับ ก็มีคาถา สวดประจำวันเสาร์พระนาคปกนะครับ สวยงามนะครับ นาคปกล้อมรอบองค์ ปฏิมากรรมปฏิมากร เป็นนาค1 2 3 4นาคเจ็ดเศียรนะครับ เป็นพระนาคปก สวยงามนะครับ พระนาคปกวัดป่าฝายพญานาคข้ามห้วยมานะครับ ข้ามฝาย เดินออกจากพระพุทธรูปมาก็มีพลานอีกที่หนึ่งนะครับ ซึ่งจะเป็นศาลปู่ศาลย่าประมาณนั้นนะครับ เงียบสงบนะครับ ศาลปู่ศาลย่าประจำที่นี่ประมาณนั้น น่าจะเป็นปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาวดีประมาณนั้นครับ เพราะว่ามีคาถาอยู่คาถากล่าวบูชา ปู่ศรีสุโธนาคราช กายวาจาจิตตัง นะโมจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีศรีสุโธวิสุทเท วาปูเชมิ อหังมหานาโค อินทิมันติ สูติมันโต อิ มิเชกาเลนะ มาหา นาคาภูเชมิว่าอย่างนั้นแหละครับ นะครับมันเป็นศาลเจ้าปู่ศรีสุโธ ศาลปู่ศาลย่า นะครับ รูปปั้น ใครมาก็คงจะมีเครื่องบวงสรวงเครื่องบูชาหลายอย่าง มาขอพรปู่ย่าให้ถูกรางวัลประมาณนั้นนะครับ ปู่ย่าใครมาถึงข้าพเจ้ามาถึงวันนี้ก็ ให้ถูกรางวัลที่หนึ่งว่าอย่างนั้นแหละครับโอ้โหสวยงามนะครับ ปู่กับย่า นะครับคู่กัน อยู่ภายในศาลนะครับ แล้ว ตรงหินสามก้อนอยู่กลางน้ำก็จะเป็นรูปพญานาคปั้นไว้ นี่ก็ เป็นสถานที่พระนาคปกครับ ครับวันนี้เราก็ พามาชมภาพบรรยากาศสดๆนะครับ พาชมภาพบรรยากาศสดๆของวัดป่าฝายพญานาคนะครับ ก็เป็นที่สัพพยะพอสมควร หลังออกจากวัดมาจะมีห้วยมีฝายนะครับ ข้ามสะพานมาก็เป็นสถานที่ปฏิบัติได้ ครับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่าน มีความสุขครับอยู่ดีกินดีมีโชคและโรคปลอดภัยครับถูกใจอย่าลืมครับ ที่ไหนมีสถานที่สวยงามสถานที่ปฏิบัติทางช่องเราแก้วมณีโชติ ครับพาไปชมสถานที่ต่างๆนะครับ ครับก็จะพูด กระเชากระเชาหน่อยเพราะเดินครับเดินครับ เดินครับอย่าลืมครับกด กระดิ่งกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรานะครับ ครับ วันนี้พาชมวัดป่าฝายพญานาค มีความสุขทุกๆท่าน สวัสดีครับ